สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแต่งคลิปโปรโมทแอป Shop genix เรานะคะ เอาแบบ ง่ายๆ สไตล์ใครๆก็ทำได้นะคะ มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาสอน วิธีการแต่งรูปนะคะ ตัดต่อภาพ ทำรูปแล้วก็วิดีโอเพื่อโปรโมท แอป Shop genix เรานะคะ อันดับแรกเพื่อนๆเข้าไปที่ Play Store ก่อนเนาะ Play Store นะคะ เพื่อนๆเข้าไปหา แอปเหมยตูนะคะ ไปโหลดแอปนี้มาก่อนนะทุกคน แอปแต่งรูปค่ะ แอป เหมยตู MAIT นี่ค่ะ แอปเหมยตู เพื่อนๆโหลดก่อนนะทุกคน โหลดแอปนี้ติดตั้งแอปนี้เข้าในเครื่องก่อนนะคะ จริงๆแล้วพี่นุ้ยไม่เก่งนะ แต่พี่นุ้ยไปเรียนมาจาก นี่แหละค่ะ ออนไลน์เหมือนกัน ไม่ได้เก่งนะทุกคน โหลดก่อนนะคะ สักครู่นะคะ ถ้าใครมีแล้วก็ลองเข้ามาอัปเดตนะคะ เพราะว่าเขาก็มีอะไรใหม่ๆเหมือนกัน มันเป็นแอปที่ง่ายง่ายง่ายกว่าทุกแอปเลยค่ะ ที่นุ้ยลองใช้มา แล้วอีกอย่างแอปนี้อ่ะถ้าเราทำลง TikTok อ่ะ เขาสนับสนุนด้วย เพราะว่ามันเป็นแอปของเขาเหมือนกัน เรียบร้อยแล้วค่ะ รออัปเดตแป๊บนึงเนาะ เพื่อนๆที่ไม่เคยทำอ่ะนะคะ ที่ เสร็จแล้วก็กดเปิดนะคะ ทำตามนี้ได้เลยนะคะ เรามีอะไรก็ทักนุ้ยมา คือจริงๆอ่ะนุ้ยติดตั้งไว้อยู่แล้ว แต่อันนี้นุ้ยไม่ได้เข้ามาอัปเดตสักทีเนาะทีนี้ก็กดเข้าไป ถ้าเราจะทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะ เราก็กดไปที่แก้ไขวิดีโอนะคะ มาแล้วค่ะ ทีนี้ จริงๆแนะนำให้เราทำอัลบั้มไว้ก่อน ให้แนะนำทำเป็นอัลบั้มรูปเราไว้ก่อน เวลา นั่นแล้วเราจะหาง่าย นี่ค่ะ อย่างของเราเนี่ยนุ้ยจะมีรูปของกลุ่มเรา ก็ค่อนข้างเยอะหน่อยเนาะ ทีนี้เราก็มาเลือกนะคะ เลือกรูปที่เราจะทำนะคะนี่ เดี๋ยวนุ้ยขออนุญาตเลือกรูปแม่เบ้นเนาะ โอเค ก็ขอเลือกรูป มาดามสุดสวย เดี๋ยวนะคะ รูปมาดามนินเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ รูปนี้แล้วกัน สวยๆ โอเค แล้วก็รูปคุณเหมียว เวลาทุกคนทำอ่ะนะ ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ <laughs> จริงๆนุ้ยก็ไม่เก่งแหละ เลือกรูปเสร็จแล้วนะคะ เลือกรูปเสร็จแล้วเราก็มากดเริ่ม อันนี้คือทำคลิปวิดีโอนะทุกคน อันนี้คือการทำคลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยวมันจะมีวิธีการทำภาพอีกอันหนึ่ง พอเรากดปุ๊บใช่ไหมคะ เนี่ยมันก็จะเปลี่ยน แต่ทีนี้เขาก็จะมี เขาจะมี ลูกเล่นของเขาอะค่ะ อย่างเช่นช่วงเวลาที่เปลี่ยนภาพหนึ่งจากภาพหนึ่งไปภาพหนึ่งอะค่ะ ภาพที่หนึ่งไปหาภาพที่สอง เราก็กดตรงขีดตรงเนี้ยค่ะ ระหว่างรูปเนาะ เขาก็จะมีแอนิเมชันนะคะ ให้เราเลือก เนี่ย อย่างรูปแต่ละรูปการเปลี่ยนจากรูปหนึ่งไปหารูปหนึ่งเราก็แตะเราอยากได้แบบไหนเราก็แตะเลยค่ะ เขาก็จะมีตัวอย่างมาให้จากรูปหนึ่งไปรูปสองประมาณนี้ แล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกนะคะ จากรูปที่สองไปรูปที่สาม อย่างนี้ เนาะเราก็เลือกเอาเลยค่ะ มีวิธีการเลือกเยอะแยะเลยอย่างเช่นอย่างนี้ นี่เปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะ จากสองไปสาม ทีนี้เราก็กดถูกเนาะเราก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่อยากเลือกเราอยากให้เหมือนกันทุกอันกดไปที่เดิมค่ะ แต่ให้เรามาเลือกคำว่า พอเราเลือกวิธีการเปลี่ยนนะเลือกแอนิเมชันแล้วอ่ะเราก็มากดข้างล่างเลยค่ะ ใช้กับทั้งหมด ถ้าใช้กับทั้งหมดทุกรูปก็คือจะเปลี่ยน เหมือนกันทุกช่องอะค่ะ นะคะ เราก็กด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้ เอา อันไหนดี เยอะมากนะคะ แอปนี้บอกเลยว่าเยอะมาก อันนี้เอารูปนี้ดีกว่าเนาะอ่ะ ทีเนี้ยเราก็ไม่ต้องมาเลือกทุกช่องนะคะ เราไม่ต้องมาเลือกทุกช่องเราก็รันยาวไปเลย ทีเนี้ยจากช็อตรูปหนึ่งไปหารูปหนึ่งก็จะประมาณนี้ ก็คือเปลี่ยน1หา2 2หา3ก็จะเป็นอันเดียวกัน แต่ถ้าเราไม่อยากเป็นอันเดียวกัน เราก็ไปเลือก แต่ละช่องแล้วก็กดถูก อย่าลืมกดถูกนะคะทุกคน เนาะ อันนี้ก็คือเสร็จในการเปลี่ยนรูปวิดีโอหนึ่งรูปเนาะ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปถ้าจะใส่ข้อความ เนาะเราก็กดที่ข้อความตัวทีนี่ค่ะ ปุ๊บเราก็เขียน เลือกได้เลยค่ะ มีสไตล์ มีเทคนิค มีทุกอย่างเลยค่ะ สมมุติว่าเราจะเขียนคำว่ายินดีเนาะ ยินดี ยินดีต้อนรับ นะ ยินดีต้อนรับปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็กดถูกนะคะ เสร็จแล้วเรามาแต่งตัวหนังสือค่ะ กดคำว่าสไตล์ สไตล์ตัวหนังสือก็สามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ ดูเลือกสีได้เลยค่ะ สีเหลือง สีเขียว แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ แต่งได้ แล้วมันจะมีคำว่าจัดแนว ทุกคนเข้าไปแล้วก็ไปเลือกเนี่ยค่ะ ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดเลยนะคะ มีเส้นขอบ อยากได้เส้นขอบสีอะไรเขาก็จะขึ้นมาเป็นขอบ เส้นเงาสีอะไรก็จะขึ้นมาเป็นเส้นเงา นะคะ พื้นหลัง การเรืองแสง พื้นหลังมีครบหมดนะคะ ทุกคน เนี่ย ขึ้นมาเป็นพื้นหลังแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับ อันนี้วางไว้ตรงนี้เนาะ พอเราเสร็จแล้ว <coughs> เราพอใจตรงนี้แล้วเราก็กดถูกต้องค่ะ ทีนี้มาดูอีกตัวหนังสือดิ้นได้ค่ะ ก็คือคำว่า animation animation ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวสุดท้าย มันจะอยู่ที่กรอบสีขาวในตัวหนังสือก่อนนะทุกคน ทีนี้คำว่า animation เขาก็จะมีคำว่าเปิด ปิด เล่นซ้ำเนาะ อันนี้คือตัวเปิด สมมุติเรายินดีต้อนรับ เห็นไหมคะ ตัวหนังสือก็จะดิ้นได้แล้วทุกคน ตัวหนังสือก็จะดิ้นได้แล้วนะคะ ก็จะมีตัวปิด ตัวปิดก็หมายถึงว่าจบ สมมุติเราจะทำตัวหนังสือจบก็จบค่ะ อันนี้ก็เล่นซ้ำก็จะเป็นแวบๆแวบๆอย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะคะ ไปต่อนะ กดเครื่องหมายถูก เดี๋ยวนี้กดเป็นตัวเปิดก่อน อย่างนี้นะคะนึกกดเครื่องหมายถูกนะทุกคน เสร็จแล้วเราจะเห็นกรอบสีขาวๆข้างล่างเป็นตัวหนังสือเรา เราอยากให้ตัวหนังสือที่เราพิมพ์ไปเนี่ยถึงตรงช่วงไหนเราก็ยืดออกไปค่ะ ยืดยืดเป็นเวลาค่ะ เป็นเวลาเนาะ เป็นระยะเวลาเป็นระยะว่าเราจะเอาให้ถึงตรงรูปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยินดีต้อนรับ เสร็จแล้วอันนี้นะคะ ก็คือหนึ่งพอเสร็จปุ๊บทุกคนก็กดถูกอีกค่ะ ตัวหนังสืออันนี้จะย้อนให้ดูนะ นี่ค่ะ ยินดีต้อนรับน่ามาแล้วเขาก็จะหายไปในช่วงเวลาที่เราแต่ถ้าเราอยากยาวๆเราก็กดไปจนสุดรูปที่เราทำไว้อะค่ะ เสร็จแล้วอันนี้คือตัวหนังสือคร่าวๆเนาะถ้าอยากแต่งสติกเกอร์ก็มีสติกเกอร์ใส่พุใส่อย่างนี้นะคะ เราก็เลือกมาเลือกเลยค่ะ เนี่ยเขาก็จะขึ้นเป็นสีม่วงข้างล่างทุกคนเห็นไหมเราอยากให้ตัวเนี้ยเขาระเบิดไปถึงช่วงไหน ให้วิบวับไปถึงช่วงไหนเราก็กดเหมือนเดิมค่ะ ยืดซ้ายยืดขวาได้เหมือนเดิมเนาะอ่ะจะลองดูนะ นี่มาแล้วค่ะ เห็นไหมก็อย่างนี้เลยค่ะ เราก็กดถูกนะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องของเสียงกดไปที่ตัวโน้ตนะคะ เขาจะมามีเสียงให้เราก็ไปเลือกเลยค่ะ เสียงมาแล้ว
想见你，我无法入睡。
เราก็กดถูกค่ะ เราชอบอันนี้เราก็กดถูก แต่ถ้าหากว่าเสียงมันดังเกินไปใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากพูดเข้าไปในรูปเราเสียงดังเกินไปเราก็ไปกดที่ รูปตัวโน้ต แล้วเราก็มาดูดนตรีประกอบ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ จะประมาณนี้นะคะ ดนตรี เดี๋ยวแป๊บนึง ตัวนี้มันต้องอยู่ที่แก้ไขนะทุกคน เดี๋ยวก่อน แป๊บนึง นะคะ อ๋อ ตัวนี้มันต้องไปแก้ไขทุกคน แก้ไข แก้ไขแล้วก็มาที่เสียง เนี่ยนุชก็ไม่ได้เก่งทุกคน แต่ก็พยายามทำอยู่เหมือนกันค่ะ แก้ไขมันต้องออกให้เสร็จก่อน อ่ะ เดี๋ยวนุ้ยเอาตัวนี้ให้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันนุ้ยมาสอนวิธีการในนี้อีกทีนึง เมื่อกี้นุ้ยไม่ได้บันทึก ไม่ได้กด มาแล้วทุกคน ระดับเสียงนี่มาแล้ว เราก็เบาเสียงค่ะ เบาเสียงดนตรี นี่ เสียงเขาก็จะเบา เสียงมันก็จะซอฟต์ลงทุกคน นะคะ แต่ถ้าเราอยากนั่นอีกเราก็ แต่นุ้ยใช้ประมาณแค่4แค่5เองนะคะ ทุกคน เพราะว่านุ้ยจะพูดใส่เข้าไปในนี้ด้วย เสียงเขาก็จะไม่ดังมาก หนังสือมา พุมา ใช่ไหมคะ สติกเกอร์เนาะ มาแล้วค่ะเพลง โอเค ตามนี้นะคะ อันนี้คร่าวๆค่ะ คร่าวๆ เสร็จแล้วเราจะเอาเพลงนี้เราก็กดถูก โอเคนะคะ ทีนี้อันนี้จะเป็นแค่ข้อความแบบเราเอาไปโพสอะไรที่ยังไม่ได้ใส่เสียงนะทุกคน ที่ยังไม่ได้ใส่เสียงพูดของเรานะคะ แต่ถ้าเราอยากใส่เสียงพูดเราอะเราอัดเข้าไปในเครื่องเราก่อนนะคะ ทุกคน อัดเข้าไปในเครื่องเราก่อนเนาะ พออัดเข้าไปในเครื่องปุ๊บ เวลาเลือกเพลงอะค่ะ ก็จะมากดที่บวกเพลง อย่างเช่นเราจะบอกว่ายินดีต้อนรับกับ Shop genix เราก็จะมีเนี่ยค่ะ เข้าไปในนี้เลย เพลงที่โหลดไว้ในเครื่อง เนี่ยจะมีเพลง ที่โหลดไว้ในเครื่อง อันนี้คือเสียงนุ้ยเองเนาะ เดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาแนะนำนะคะ ร้านผ้าม่านวิเชียรบุรีนะคะ เพจผ้าม่านวิเชียร
เป็นร้านนุ้ย ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราจะเอาเสียงใส่เราก็ อัดเสียงเข้าไปในโทรศัพท์ซะก่อน ใช่ไหมคะ เราเดี๋ยวนุ้ยทำตัวอย่างให้ดูคำว่าสวัสดีค่ะก่อนเนาะ ต้องการตัวอย่างไหมทุกคน แต่ว่านุ้ยว่า ไม่เป็นไรเนาะ คือนุ้ยบอกไว้ตามนี้ ถ้าใครสงสัยอะไรเข้ามาถามนุ้ยได้เลยค่ะ ทักหลังบ้านก็ได้ เดี๋ยวนุ้ยแนะนำให้เนาะ คือสำคัญอัดเสียงหรือเพลงที่เราจะเอาลงอ่ะ ที่เราคิดว่าเราจะเอาลงอะค่ะ เราเอามาไว้ในเครื่องเราก่อน แล้วเสร็จแล้วเราก็กดไปที่คำตัวโน้ตค่ะ แล้วก็นำเข้าเพลงตรงนี้เนาะ แล้วเราก็ไปหาคำสุดท้ายเลยค่ะ ตรงเพลงที่เราดาวน์โหลด เขาก็จะขึ้นในที่เสียงเราอัดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ที่เรามีอะเนาะ เนี่ย อย่างมาตรฐานที่ในเครื่องเรามีก็จะประมาณนี้ อ่ะ มันก็จะไม่มีเสียงอะไรเนาะ มาตรฐานเครื่อง อ่ะ โอเค ตามนี้นะคะทุกคน ตามนี้เลยนะ ทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจ อ่ะ ก็คือตอนนี้ตัวหนังสือขึ้นมาเนาะ พลุขึ้นมาแล้ว นุ้ยจะทำสติกเกอร์ให้ทุกคนมองเห็น อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นเทรน เป็นเอฟเฟกต์ เป็นเอฟเฟกต์ เดี๋ยวนะคะ ทุกคนอ่านดีๆ นะ นี่สติกเกอร์จะเป็นตัวนี้ สติกเกอร์ มันจะขึ้นมาเยอะค่ะ พวกเราต้องเข้า ต้องแบบ เขาเรียกอะไรอะ ต้องอ่านก่อนนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรต้องอ่านก่อนนะทุกคน ดูตัวหนังสือดีๆ นะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้เขาก็จะมีรูปแบบ ดูดเงิน โอเค เอาตัวนี้ก็ได้ โอเค นี่ค่ะ เป็นตัวนี้ สมมุติเนาะ มาแล้ว ปึ๊บ อย่างนี้เลยค่ะ นี่ก็จะใส่อย่างนี้ไป นี่คือสติกเกอร์นะทุกคน แล้วเขาก็จะดิ้นได้ค่ะ มา เราดูดเงินเข้ามา ยินดีต้อนรับ เราดูดเงินค่ะ แต่ถ้าอยากเรายาวๆ เสียงมาแล้วเนาะ อยากแต่ง ถ้าเกิดเราอยากแก้ไขสติกเกอร์ เราก็มากดตรงตัวสติกเกอร์ อย่างตัวนี้เนาะ เดี๋ยว นุ้ยเลื่อน คือนุ้ยออกตัวก่อนนะทุกคน นุ้ยไม่ได้เก่งนะคะ นุ้ยเรียนไม่ได้เรียนแบบว่าอัจฉริยะอะไร นุ้ยก็เรียนพอพื้นฐานทำได้เหมือนกันค่ะ เนี่ย ก็เขาก็จะดูดเงินตลอดเลยทุกคน เราก็ดูเช็ค ถ้าเราไม่ชอบนั่นตรงไหนเราก็ย่น แล้วก็อะไรไปแบบตามนี้เลยค่ะ คือนุ้ยอธิบายแบบง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถเข้าใจได้แบบ ไม่ได้เป็นแบบเหมือนอธิบายเหมือนครูเหมือนอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พื้นๆ บ้านๆ เราเลยนะคะ แบบเข้าใจง่ายทุกคนนะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ เป็นเอฟเฟกต์เหมือนประมาณเนี้ยค่ะ เหมือนแบบ สมมุติเราจะใส่เนาะ รูปเราจะเป็นธรรมดาอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน รูปเราจะเป็นธรรมดาแบบนี้เนาะ เราอยากให้มีวิบวับรูปหัวใจ นี่ ปึ๊บ เราก็เอามาใส่ คือมีอะไรเราสามารถใช้ได้ มันไม่ได้เสียหาย เราไม่ชอบเราก็ สมมุติเราไม่ชอบ เราไม่ชอบเราก็ลบทุกคน เนี่ยค่ะ มากดตรงนี้ปุ๊บ เนี่ย ให้มันเป็นสีขาว แล้วก็กดลบ กดลบก็ไม่มีแล้วค่ะ เนี่ย เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เดี๋ยวนุ้ย อ่ะ กดเครื่องหมายถูกก่อน กดเครื่องหมายถูก แล้วเราก็ไปบันทึกค่ะ กดบันทึกด้านบน อ่ะ เขาก็จะบันทึกเนาะ อันนี้คร่าวๆ เลยนะทุกคน เอาแบบว่าทุกคนทำได้ง่ายๆ เนาะ มันจะนานไง เดี๋ยว โอเค เสร็จแล้ว เรียบร้อย เขาสอนกันนุ้ยไปเรียนตอนนุ้ยเรียนอะ เรากลับหน้าหลักเรานะคะ เสร็จแล้ว บันทึก กดตรงสามเหลี่ยมเลยค่ะ คือตอนนุ้ยเรียนอ่ะ นุ้ยเรียน4-5 ชั่วโมงนะทุกคน แต่อันนี้นุ้ยมาบอกแค่15 นาทีทีนี้เรามาดูรูปนะคะ เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วเรามาดูที่ช่องรูปนะทุกคนนะคะ ขึ้นมาหรือยังมาแล้วนี่ค่ะ ก็จะมาที่ช่องรูปปุ๊บ นี่นะคะ มาแล้ว เห็นไหมคะ โอเคนะ ถ้าใครอยากใส่อะไร อยากใส่คำพูดอะไรก็คือแนะนำให้บันทึกเสียงตัวเองที่จะพูดเข้าไปในเครื่องในโทรศัพท์เราก่อนเข้าไปตรงบันทึกข้อมูลนะคะทุกคนจะมีนะคะ จะมีแอปบันทึกเนี่ยค่ะ โปรแกรมบันทึกเนี่ย ทุกคนเข้าไปที่โปรแกรมบันทึก อันนี้หมายถึงว่าทุกคนจะอยากมีเสียงเป็นของตัวเองเข้าไปในนี้ ทุกคนก็ไปกดที่โปรแกรมบันทึกนะคะ แล้วก็กดปุ่มสีแดงแล้วก็พูดเลยค่ะ อยากพูดอะไรสวัสดีค่ะเรายินดีต้อนรับสู่ Shop genix อะไรประมาณนี้ค่ะ พอเราบันทึกเสร็จแล้ว เวลาเราจะเลือกเสียง เราก็ไปเลือกเพลงด้วย แล้วก็เลือกเสียงเราด้วย ประมาณนี้ได้เลยค่ะ ทุกคนอันนี้คร่าวๆเลยนะคะ ถ้าใครมีปัญหาอะไรทักนุ้ยมาได้นะหลังบ้านเลยนะ <laughs> ทุกคน เพราะว่านุ้ยก็ไม่เก่งค่ะ อันนี้สอนเท่าที่นุ้ยทำได้ พื้นฐานทั่วไปเนาะ สวัสดีค่ะ